มาออกกำลังกายกันครับ
ถ้าขาดการออกกำลังกาย กินอาหารไม่ถูกต้อง
หยิบแล้วยกยกยกนะเพราะต่อเนื่องเลยนะ
มีความเครียดเป็นประจำ ไม่ต้องไปถามหมอดู ไม่ต้องไปถามแพทย์ ก็พอจะรู้ได้ว่าอีกไม่ช้า ความเจ็บไข้จะมาเยือน ดวงตาเคยคมวาว บางคนก็ขุ่นขาวเป็นฟางฝ้า ฟันเคยเรียบเหมือนระเบียบมุกดา บางรายก็เปลี่ยนมาเหลือแต่เหงือกแดงๆ อีกเส้นผมที่เคยดำขลับ ก็กลับขาวเป็นแป้ง เนื้อหนังเคยตึงประหนึ่งผิวแตง ถึงจะตบจะแต่ง มันก็ไม่จำเริญในตา
หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง